สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เข้ามาชมทางช่องโบราณจารย์ ต่อจากนี้ไปจะเป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับชาวลัคนาราศีตุลหรือชาวราศีตุลหรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน ก็ดูได้เช่นกันครับก่อนอื่นก็ต้องขอบอกกันก่อนนะครับว่าคำพยากรณ์ทั้งหมดนี้เป็นคำพยากรณ์โดยทั่วไป ไม่ได้เป็นการพยากรณ์ดวงใดดวงหนึ่งเป็นการเฉพาะ เพราะฉะนั้นก็โปรดใช้สติและวิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ ถ้าดูแล้วไม่ชอบไม่ใช่ไม่ถูกใจก็เลื่อนผ่านข้ามไปครับ ถ้าดูแล้วชอบใช่และถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ก็มาที่ภาพรวมโดยทั่วไป ชาวราศีตุลในช่วงเดือนนี้อาจจะมีเรื่องกดดันลึกๆในใจในหลายๆเรื่องโดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับพันธสัญญาต่างๆไม่ว่าจะเป็นสัญญาธรรมดาหรือนิติกรรมสัญญาที่ยังคงต้องแก้ไขจัดการให้สำเร็จเสร็จสิ้นเพราะมันเป็นเรื่องที่ส่งผลต่อสุขภาพจิตเป็นอย่างมากและเรื่องที่วิตกกังวลนั้นมันก็เป็นเรื่องที่จะปัดพ้นตัวได้ยากเพราะมันเกี่ยวข้องผูกพันกับคนหลายคน ตกหนักก็คือเจ้าชะตาราศีตุลต้องตั้งหลักให้ดีๆและทางโบราณจารย์ได้จัดทำคลิปเกี่ยวกับดาวเกตมากุมกับดาวมฤตยูซึ่งจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรือนมรณะอันหมายถึงเรื่องเก่าปัญหาเก่าที่ชาวราศีตุลจะต้องรับผิดชอบจัดการซึ่งก็ได้ทำคลิปลงไว้แล้วก็ติดตามดูนะครับเผื่อท่านจะได้นำมาปรับใช้เพื่อเกิดประโยชน์แก่ท่านบ้างไม่มากก็น้อย ในด้านการงานท่านที่ทำงานประจำก็ยังคงต้องมีงานเก่าเก็บหรืองานที่มีคนซุกไว้ใต้พรมให้ได้นำมาจัดการแก้ไขแบบเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้หรือเป็นการที่จะต้องเรียกว่าภาระจำยอมว่างั้นเถอะ ส่วนท่านเจ้าของกิจการหรืองานอิสระท่านอาจจะมีปัญหาเรื่องเก็บงานซ่อมงานหรือมีงานตีกลับ งานมีตำหนิผิดสเปคชำรุดอะไรประมาณนี้ ด้านการเงินท่านที่มีรายได้ประจำก็ยังคงต้องเคลียร์เรื่องหนี้สินเก่าๆหรือมีหนี้ที่ถึงกำหนดถึงเวลาที่ท่านจะต้องจัดการหรือท่านที่เป็นเจ้าหนี้ก็ต้องรีบทวงถามลูกหนี้โดยด่วนเดี๋ยวทั้งเงินทั้งต้นทั้งดอกจะหายวับไปกับตา ส่วนท่านเจ้าของกิจการหรืองานอิสระก็ต้องบอกว่ารีบบอกกล่าวทวงถามลูกหนี้ลูกค้าเสียโดยพลันเพราะท่านอาจจะเจอลูกหนี้แบบประเภทเหนียวหนี้ ด้านความรักท่านที่มีคู่รักคู่ครองช่วงเดือนนี้ก็อาจจะมีเรื่องละหองละแหงกันบ้างพอเป็นสีสันแต่ยังไงก็กลับมาปองดองกันอยู่ดี ส่วนคนโสดหรือคนที่เป็นม่ายก็อาจจะมีคนรักเก่าแฟนเก่าอยากจะกลับมาขอคืนดีอันนี้ก็แล้วแต่ท่านนะครับว่าเรื่องในอดีตท่านเจ็บแล้วจำหรือไม่ ด้านสุขภาพท่านที่สูงวัยระวังโรคเก่ากำเริบส่วนคนหนุ่มสาวก็ระวังเรื่องเกี่ยวกับการเจ็บป่วยโดยไม่ทราบสาเหตุ รวมทั้งมีปัญหาด้านสุขภาพจิตด้วยหรือบางท่านคู่รักคู่ครองอาจจะเกิดเจ็บป่วยก็เป็นได้เช่นกัน หรือบางท่านลูกหลานอาจจะมีปัญหาด้านสุขภาพหรือมีอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆได้ คำพยากรณ์เสริมทั่วไป ชาวลัคนาราศีตุลหรือชาวราศีตุลที่เกิดวันอาทิตย์ตัวท่านการเดินทางหรือการใช้ยวดยานพาหนะก็ระมัดระวังอย่าใจร้อนขับรถเร็วหรือเมาแล้วขับท่านอาจจะเจออุบัติเหตุหรือโดนตรวจจับได้ ชาวลัคนาราศีตุลหรือชาวราศีตุลที่เกิดวันจันทร์ท่านอาจจะได้เดินทางไปท่องเที่ยวทำบุญกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านอยากจะไปมานานแล้ว กลับมาอาจจะมีโชคลาภก็เป็นได้ชาวลัคนาราศีตุลหรือชาวราศีตุลที่เกิดวันอังคารเรื่องเงินเงินทองทองก็จัดระเบียบระบบให้ดีๆนะครับเดือนนี้อาจจะมีอาการตึงมือหรือขาดสภาพคล่องได้ ชาวลัคนาราศีตุลหรือชาวราศีตุลที่เกิดวันพุธอาจจะต้องมีธุระปะปังเกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทองทรัพย์สินที่เกี่ยวกับการที่จะต้องทำสัญญาหรือฟ้องร้องในเรื่องต่างๆ ชาวลัคนาราศีตุลหรือชาวราศีตุลที่ยังโสดหรือเป็นม่ายจะมีคนเข้ามาสนใจหรือบางท่านคนรักเก่าแฟนเก่าจะติดต่อมา ชาวลัคนาราศีตุลหรือชาวราศีตุลที่เกิดวันศุกร์ท่านจะมีโชคลาภจากการเก็งกำไร หรือการงานของท่านจะรับผลดีมีคำชื่นชมมีรางวัล ชาวลัคนาราศีตุลหรือชาวราศีตุลที่เกิดวันเสาร์ท่านจะเกิดความวิตกกังวลกดดันภายในใจลึกๆเกี่ยวกับเรื่องที่ท่านไม่อาจจะทำได้ในปัจจุบันหรือในขณะนั้นหรือที่เรียกว่าน้ำท่วมปาก ท้ายคำพยากรณ์นี้ทางช่องโบราณจารย์ก็ขอน้ำใจสักเล็กน้อยจากท่านที่เข้ามาชมฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณครับ